เช็กดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาเลขเด่นประจำวัน 6446 และขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันพฤหัสเลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 02456 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ หลายๆท่านช่วงนี้จะมีความรู้สึกเบื่องาน เซ็งงานที่ทำนะคะ อยากหางานใหม่ อยากออกจากงาน อยากเปลี่ยนงาน หมอไก่ขอแนะนำนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งออกจากงาน ขอให้อดทนทำไปก่อน ควรที่จะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และนำกลับมาใช้ในงานหรือมาปรับปรุงงานที่คุณทำอยู่ ส่วนคนค้าคนขายช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยมียอดขายตก ไม่ควรลงทุนเพิ่ม ทำเท่าที่ทำขายเท่าที่เรามีอยู่ก่อนนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินยังพอมีใช้ รอคอยเรื่องเงินยังไม่ได้ในช่วงนี้ต้องรอก่อนสำหรับในเรื่องของความรักคนมีคู่ไม่ค่อยมีกิจกรรมหรือทำอะไรร่วมกัน ค่อนข้างห่างเหินรักจืดชืด ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนอน ส่วนคนโสดนะคะ จีบใครยังไม่ได้ รักยังไม่สมหวังสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค ท่านใดที่ดูแลคุณพ่ออายุพ่อเป็นสื่อ อายุเต็มอายุยั่งนะคะ วันที่เกิดพศเกิดของพ่อเป็นสื่อ หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็อายุสุดท้ายของท่านสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 94381 ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้มีดวงได้ย้ายงาน หรือเดินทางแบบกระทันหัน ได้เพื่อนใหม่ ได้เข้าสังคมใหม่ ได้งานใหม่ ถ้าจะเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ จะซื้อจะขายรถยนต์ หรือซ่อมรถยนต์ช่วงนี้ ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุในการเดินทาง ส่วนในด้านของการเงินนะคะ ยังหมุนไปได้นะมีเงินเข้ามาหลายๆทาง ยังจัดการเรื่องหนี้สินได้ในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดจะพบรักจากแดนไกล หรือต้องห่างไกลคนรักเนื่องจากงานหรือภาระหน้าที่ ถ้าทะเลาะกันช่วงนี้ต้องข่มอารมณ์ไว้ ระวังเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันจันทร์ ทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ หรือคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม ถ้าไม่มีรถส่วนตัวก็รถรับจ้างรถประจำทาง ตั๋วรถเมล์ตั๋วรถไฟที่คุณมีในวันเสี่ยงโชค สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 91638 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องงานหรือคุณกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะทำงานชิ้นนี้ดีหรือไม่ดีนะต้องปรึกษาหลายฝ่ายรวมถึงคนในครอบครัวสรุปก็คืองานยังคงทำคนเดียวไม่ได้ในด้านของการเงินนะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนได้เงินมรดกหรืออาจจะได้เงินจากการตายของใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดเจอเนื้อคู่หรือคนเก่ามีเกณฑ์กลับมาในช่วงนี้ในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันอังคารช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลหรือธนาคารเลขบัตรคิวหรือถ้าคุณมีวัตถุมงคลพระพุทธรูปที่ได้มาใหม่มีเลขล็อตนัมเบอร์อันนั้นก็อาจเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 52089ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะหลายๆท่านช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหนักทำงานแทนผู้อื่นคุณจะมีความรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบได้ผลประโยชน์น้อยได้เงินน้อยแต่ก็ต้องทนทำการงานมีปัญหาหรือถูกขัดขวางคุณอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ส่วนในด้านของการเงินนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินถูกเบี้ยวถูกโกงนะลงทุนไม่ค่อยดีห้ามให้ใครยืมเงินในช่วงนี้นะคะจะได้คืนยากหรือถ้าคุณมีหุ้นส่วนจะผิดใจกันเรื่องผลประโยชน์ส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ระวังเรื่องการนอกใจนะหรือมีเรื่องชู้สาวในที่ทำงานสำหรับคนโสดจะเจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจเจอคนหลอกลวงนะให้ระวังในช่วงนี้นะคะสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันพุธกลางวันนะท่านใดที่บูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหู หรืออายุคนรักเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 61582 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้คุณดวงแข็งถ้าคุณมีศัตรูก็ศัตรูก็ทำอะไรคุณไม่ได้ในด้านของการงานคุณจะได้รับการยกย่องหลังจากที่คุณได้ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆนานาที่ผ่านมาคุณสามารถจัดการหรือเอาชนะกับปัญหาหรืออุปสรรคเหล่านั้นได้งานของคุณยังต้องทำต่อนะคะยังหยุดไม่ได้ส่วนเรื่องของการเงินคุณสามารถแก้ไขปัญหาถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดหรือสะดุดในช่วงนี้นะคุณทำมาหากินคล่องขึ้นคุณกล้าสู้งานชีวิตรักมักจะมีปัญหาครอบครัวอาจจะนอกใจหรือถ้าไม่มีเรื่องของการนอกใจนะคะทั้งหญิงและชายอาจจะเข้ากับญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายไม่ได้ส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะรักใครยังไม่สมหวังเอาใจใครไม่เป็นทำแต่งานสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคของคนพุธกลางคืนสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานเป็นสื่อหรือท่านใดมีน้องหมาน้องแมวนะคะให้มาคาบเลขหรือเขี่ยเลขให้ก็ได้นะคะคุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 28195 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ หลายๆท่านช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการงานดีขึ้น มีเกณฑ์โยกย้าย มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน แต่ก็ยังคงเป็นงานที่วนเวียนอยู่ในเดิมๆ มีดวงที่ได้เดินทางไปที่ใกล้ๆน้ำ การเงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา การค้าการขายต้องซื้อมาแบบขายไป รายจ่ายเยอะแต่คุณก็สามารถจัดการหรือหามาจ่ายได้ คุณยังหมุนเงินได้ในช่วงนี้ ในด้านของความรักจะดีหรือจะร้ายขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณเอง หรือของคนรักของคุณ ส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้เจอคนถูกใจ เจอคนที่ใช่ หรือมีคนเข้ามาให้คุณเลือกสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันพฤหัส เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ และเลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 14059 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้มีดวงได้งานใหม่ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ถ้าจะไปต่างประเทศมีเกณฑ์ได้ไป ถ้าสอบในช่วงนี้มีเกณฑ์สอบผ่าน ถึงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ โครงการใหญ่ๆได้รับการอนุมัติ การเงินนะคะได้รับเงินก้อน หากมีหนี้ก็สามารถจัดการหรือเคลียร์ได้ หรือกู้เงินก้อนใหญ่ได้สำเร็จ ในด้านของความรักนะคะ พบคนถูกใจพบรักใหม่สำหรับใครที่โสดอยู่ สำหรับคนมีคู่นะคะกำลังคุยในเรื่องของการแต่งงานหรือการมีลูก ในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันศุกร์นะลูกหลานเด็กเล็กๆ2 ขวบ 3 ขวบ ถ้ามีอยู่ใกล้ๆตัวถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ หรือถ้าไม่มีให้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 19285ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ดวงการงานช่วงนี้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานหรือโครงการที่คุณได้รับมอบหมาย มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาโครงการใหม่ๆ การงานดีขึ้น มีความสุขกับงานที่ทำหรืออาจจะได้ทำงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณในช่วงนี้ ส่วนคนว่างงานจะได้งาน ด้านการเงินนะมีโชค สามารถหมุนเงินได้ เกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เจรจาเรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสสำเร็จในด้านของความรักคนโสดนะคะจะพบรักมีคนดีๆเข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนมีคู่ชีวิตรักก็ไปได้เรื่อยๆมีความสุขดีในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันเสาร์เลขที่บ้านเลขที่ทำงานหรือถ้าท่านใดมีตาไข่เลขธูปตาไข่หรือท่านใดมีกุมารก็เลขล็อตจากกุมารเลขจากเด็กเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์17082 ในด้านการเสี่ยงโชค หมอไก่ขอแนะนำให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด เลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย หรือมีเลขมงคลในแอปนะคะ อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจ และขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ